เราเกิดมาเพื่ออะไรครับ เราเคยนึกออกไหมครับว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรทำไมทุกท่านจึงมีบุญวาสนาได้มานั่งในห้องนี้และทำบุญกุศลร่วมกันท่านไม่แปลกใจบ้างเลยครับท่านมาจากต่างถิ่นต่างฐานต่างความคิดต่างอายุต่างอะไรทำไมท่านต้องมาอยู่ตรงนี้ ถ้าท่านเชื่อแบบคนโบราณหน่อยถึงไหนที่เขาเชื่อบางเขาเรียกว่าพรหมลิขิตใช่ไหมครับ นะฮะเพราะพระพรหมนั้นเป็นพระผู้สร้างใช่ไหมครับนะครับโอเค ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมีอยู่ สามหมื่น วัน นะครับใน สามหมื่น วันนั้นน่ะเราแบ่ง หนึ่งหมื่น วันแรกไว้เรียนรู้วิทยาการอย่างเป็นหลักการ หนึ่งหมื่น วันที่สองเอาวิทยาการไปประกอบสัมมาอาชีวะให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในครอบครัว อะไรต่างๆและ หนึ่งหมื่น วันสุดท้ายหรือหนึ่งวัน หนึ่งหมื่นวันสุดท้ายเนี่ยเพื่อเอาสิ่งที่ดีๆที่ได้เรียนรู้จาก สองหมื่น วันแรกไปทำประโยชน์ให้ผู้อื่นดังเช่นที่ท่านกำลังทำอยู่นี้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านดำเนินชีวิตสอดคล้องกับปรัชญาของชีวิตแล้ว นะครับท่านย่อมไม่เครียดเช่น หนึ่งหมื่น วันแรกเขาให้เรียนหนังสือนะครับดันเล่นเกม พ่อแม่ก็เครียดลูกก็เครียดทำไมจริงไหมครับ ถ้าเกิดลูกรู้หน้าที่ตอนนั้นเรียนหนังสือพ่อแม่มีหน้าที่สนับสนุนให้เรียนหนังสือพ่อแม่กับลูกก็มีความสุขถูกไหมครับ ต่อมาครับหนึ่งวันที่สองเอาวิทยาการต่างๆที่เรียนรู้ไปประกอบสัมมาอาชีวะ ถ้าเกิดเอาที่เรียนรู้แล้วเอาไปทำมาหากินความรู้มันก็จะต้องเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดก็สามารถทำได้ดังที่ตัวเองหวังถูกไหมครับและสุดท้ายเมื่อเราทำตามแบบที่เราหวังได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ควรจะเอาสิ่งที่ดีๆที่เราได้ร่ำเรียนมาจาก สองหมื่น วันแรกนั้นเนี่ย ไปบอกต่อให้คนอื่นดีกว่าเก็บเอาตายไปใช่ไหมจริงไหมครับ ฉะนั้นท่านยังต้องรู้ว่า ชีวิตนี่คือชีวิตปรัชญาทีนี้ปรัชญาแบบนี้เนี่ย เราสามารถเป็นได้ดังใจไหมครับ ไม่ได้ นี่การที่เราเครียดก็เพราะเราจะต้องเป็นให้ได้ดังใจอย่าเลยเล่าให้ฟังท่านว่าผมอยากเป็นหมอไหมครับ อยากไหมครับ อยากไม่อยากครับ มีคนก็บอกอยากมีคนบอกไม่อยากเพราะท่านก็เวลาเวลาเขาถามอย่างเงี้ยท่านเริ่มระแวงแล้ว เห็นไหมครับที่ถ้าตอบไม่อยากท่านก็ระแวงคุณหมอจะบอกว่าตรงนี้ต้องตอบว่าไม่อยากถ้าตอบบอกว่าตอบว่าอยากก็ว่าเป็นอย่างนั้นแหละแต่กี้ทำแถมไว้ก่อน ท่านผมถามท่านจริงๆเลย ท่านว่าในฐานะที่อยู่มาถึงหกสิบปีแล้วเนี่ยแล้วทำหมอเป็นอย่างดีเลยเนี่ยผมอยากเป็นหมอไหม อยากไหมครับ อยากให้ลูกเป็นหมอไหมครับ อ้าวทำไมครับตัวเองอยากตัวเองลูกไม่อยากเห็นไหมเริ่มเริ่มแปลกแล้วทำไมครับ ไม่ใช่นะครับผมจะบอกคุณให้ มนุษย์เนี่ยชอบเห็นหญ้าอีกสนามหนึ่งเนี่ยดีกว่าเสมอครับ นึกออกไหมครับอย่างนี้มีเพื่อนคนหนึ่งตอนนี้เป็นหมอใหญ่นะครับแล้วไม่ให้ลูกเรียนหมอเป็นวิศวะผลวิศวะตำแหน่งก็ดีครับแต่ทำงานตั้งแต่เช้าเย็นค่ำเลยโดนเขาใช้จนเละนะครับไอ้ลูกบอกว่าลูกงี้ผมเรียนหมอแบบพ่อดีกว่าตกลงไม่รู้อะไร แบบอะไรแต่ที่สำคัญที่สุดคือท่านต้องรู้ ว่าทำไมผมเรียนหมอ คำตอบก็คือว่า ผมก็เรียนสอบได้ที่หนึ่งมาเรื่อยๆสอบได้เรียนที่หนึ่งมาเรื่อยๆจนวันที่จบม ห้า แม่ก็บอกว่าพันศักดิ์เรียนหมอนะแม่อยากให้เรียนหมอ ถามทำไมล่ะแม่จริงๆอยากเป็นอะไรรู้ไหมครับ อยากเป็นนักบินครับ ทำไมอยากเป็นนักบินครับแอร์มันสวยครับ มันก็อยู่ใกล้ๆแอร์สวยๆมันก็จะดีใช่ไหมครับ เป็นหมอนางพยาบาลก็สวยเหมือนกันครับนะแต่สวยน้อยกว่า นะครับตกลงอยากเป็นนักบินจริงๆไม่ใช่อยากจะเที่ยวไปโน่นมานี่อะไรๆเบื่อๆไปเรื่อยๆนะครับตกลงแม่บอกว่าให้เป็นหมอครับ ถ้าผมจำไม่ผิดครับตอนนั้นที่ผมนึก ผมก็นึกอยู่ว่าถ้าผมตอบว่าไม่ แม่มีความทุกข์ไหมครับ ทุกข์เพราะแม่อยู่คนเดียวพ่อเสียไปนานแล้ว ส่วนผมคิดจะว่าจะมีความสุขไหมครับที่เถียงแม่ไป ไม่มีตกลงผมก็พูดคำสั้นๆง่ายๆครับ ครับแม่ นะครับเหมือนเหมือนเมียผมเนี่ยนะครับผมพูดคำเดียวหยุดพูดเลยครับ ผมพูดว่าครับผม นะครับนะหยุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นบอกแม่ว่าครับแม่ หลังจากนั้นผมก็ไปเรียนหมอครับ เรียนหมอทำหน้าที่หมออย่างดีให้เลยแต่ไม่ค่อยรักษาคนไข้เท่าไหร่ก็รักษาบ้าง พยายามทำตัวเป็นหมอนักวิทยาวิทยาวิชาการนึกไหมครับคนก็เชิญไปโน่นมานี่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้เครื่องบินไม่ต้องขับเองครับมีคนจ่ายตังค่าเครื่องบินให้นั่งด้วยไอ้ที่ไม่เคยเจอเนี่ยเดี๋ยวก็บินไปสอนที่โน่นบินไปสอนนี่ฉะนั้นเรามีความหวังเราได้แต่เราอย่าไปทำให้คนอื่นเขาเกิดความเครียดเนี่ยเพราะถ้าเราทำให้ใครเกิดความทุกข์นะครับโดยเฉพาะพ่อแม่ทุกข์ตั้งแต่เล็กๆนะชาตินี้ไม่มีทางเจริญทำไมจริงนะ ถูกไหมครับนั่นก็คือเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นหลักการอ่ะแต่ทีนี้เรามานั่งมองปรับบ้าง พอปรับมาถึงรุ่นลูกผม ท่านลองฟังต่อนะฮะผมนี่ยกให้ท่านฟังเลยว่าพอถึงรุ่นลูกผมลูกสาวผมเรียนโรงเรียนสตรีชื่อดังครับโรงเรียนสอนเรียบร้อยวัฒนธรรมดีรักพ่อรักแม่ วันที่มันกำลังจะจบมอะไรดีมสามเกมสามนั่นมาผมก็บอกว่าลูกเรียนอันนี้นะ ตกลงไหนต้องตอบสิครับว่าลูกไปบอกว่าฆ่าพ่อไหมฮะ ไม่เห็นไหมนะเออลูกบอกไม่หรอกพ่อ ถามว่าทำไมล่ะลูกไม่เห็นมีใครเขาเรียนกันเลย คุณนึกออกไหมครับถ้าสมมติว่าผมเป็นพ่อประเภทขี้เครียดง่ายเนี่ยฉันเลี้ยงไงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝอยหอยเท่าฝตีนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทะเลาะกันตายไปแล้วนะใช่ไหมฮะผมก็แล้วผมก็ถามว่าเออแล้วหนูอยากเรียนอะไรล่ะจ๊ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน คนนึกที่ไม่รู้ยังเสือกเถียง <laughs> คุณเห็นไหมโลกมันเปลี่ยนไปเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นตกลงก็เถียงและตกลงผมก็บอกในฐานะพ่อถ้าเกิดหนูรู้เมื่อไหร่หนูบอกพ่อกันแล้วกันนะครับแต่ในใจคิดว่าโธ่เด้ออีหนู เรื่องแค่นี้ถ้าฉันจัดการเองไม่ได้ฉันหัวเดินต่างตีนดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าตึงจำไว้ครับนี่ก็คือปัญหาความเครียดในครอบครัวใช่ไหมครับโลกมันเปลี่ยนยุค ในอย่างในตอนนี้ แม่บอกผมเนี่ยมีผู้ชายคนนั้นมาชอบลูกสาวให้เขาชอบมาสิแม่ก็ไปฟ้องมันเอาเองสิมันจะได้ด่ากลับไป มันเปลี่ยนยุคแล้วใช่ไหมครับเด็กเดี๋ยวนี้มันเถียงแบบไปตกฟากนะครับ อนาคตไม่รู้หลานมันจะเถียงไงกันเนาะเดี๋ยวก็ดูนะอ่ะสรุปว่าแล้วนะครับอ้าวผมก็นั่งมองแต่ผมใช้มาเรียนอ่ะผมจะทำยังไงแล้วผมไม่เครียดนะมันไม่เครียดเออท่านลองนึกไหมครับ ผมทำไงครับผมก็ จำได้ที่อาจารย์ผมสอนว่าจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมีสามคำท่านลองจำไหมอันที่หนึ่งต้องรอโอกาสครับ พวกเราส่วนใหญ่ใจร้อนจะต้องให้ได้ในวันนี้ ยิ่งแก่ยิ่งใจร้อนเพราะกลัวตายเร็วได้ทำให้สำเร็จ ใช่ไหมครับใจร้อนครับคนที่ฉลาดที่ไม่เครียดคือเขารอโอกาสได้ แล้วรออย่างใจเย็น อันที่สองโอกาสมาก็ต้องฉวยโอกาสทันทีเพราะคนที่ไม่เรียนรู้การรอโอกาสเมื่อโอกาสมาตามันบอดครับมันฉวยไม่ทัน แต่ถ้าดีที่สุดก็คือการเรียนรู้การสร้างโอกาสนะไหมครับ แล้วโอกาสก็มาถึงผม ลูกสาวมาบอกว่าพ่อขา หนูอยากไปญี่ปุ่นค่ะเออนี่ได้ข่าวว่าหนึ่งกรกฎาคมเราไม่ต้องขอวีซ่าไปญี่ปุ่นกันแล้วใช่ไหมครับ นะครับได้ไปเที่ยวกันระเบิดเถิดเทิงกันแล้วนะครับอ้าวตกลงหนูจะไปญี่ปุ่นครับพ่อก็บอกญี่ปุ่นมันแพงนะลูกตังค์ไม่มีก็บอกนาพ่ออยากไปเพื่อนเขาก็ไปรู้ไหมครับนะอ่า ตกลงต้องให้มันไปไหมครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนอดไปครับถ้าสมัยนี้คือไม่ให้มันไปเดี๋ยวมันเครียดใช่ไหมครับ เออมันแปลกนะเออผมเลขสามเนี่ยท่านท่านก็รุ่นรุ่นผมนะรุ่นรุ่นนี้เขาสอนว่าเวลาพ่อแม่ที่แก่ชราเราต้องเลี้ยงพ่อแม่ที่แก่ชราถึงจะกตัญญูรู้คุณใช่ไหมครับแล้วพอมีลูกเขาบอกให้เราเลี้ยงลูกดีๆครับ ตกลงแล้วลูกเราใครจะเลี้ยงครับเนี่ย ท่านเคยนึกมาไหมครับ ว่าไอ้ที่สอนสอนกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับเออแม่ก็ต้องเป็นกตัญญูฮะเป็นลูกกตัญญูต่อมาก็ต้องเป็นพ่อแม่กตัญญูฮะ เออแล้วใครจะกตัญญูเราครับเนี่ย รักษาสุขภาพให้ดีๆนะครับเดี๋ยวมีใครเลี้ยงนะครับ เออท่านลองนึกดูเนี่ยเป็นใครทำอะไรไว้ไม่ได้อย่างนั้นนะครับตอนนี้ดาวเสาร์กำลังมาคู่กับดาวพฤหัสอะไรก็ไม่รู้เถอะอ่ะสรุปว่า ผมก็รอจนกระทั่งมันบอกจะไปอ่ะเอาว่าไปเธอพยายามทำให้มันเกรงใจว่าผมต้องใช้จ่ายตังค์พอควรแล้วมันก็รู้ว่าพ่อมันนี่ตังค์ไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่นะครับอย่างเสื้อตัวนี้ก็การันตีเดี๋ยวจะไปซื้ออีกตัวนะครับเพราะปกติเวลาเชิญมาแถวนี้ชอบมากเดี๋ยวเดินไปซอยละลายซับตัวนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท นะครับนะครับโอเคนะครับ ส่วนกางเกงก็ซื้อแถวๆนี้ครับรู้สึกประมาณสักสองสามร้อยมันก็เก่าๆแล้วโอเคนะครับเข็มขเข็มขัดก็เจ๊งๆเลยครับช่างมันนะครับเพราะนั้นเราก็ไม่สำคัญลูกมันก็เลยรู้ว่าพ่อแม่ไม่ค่อยจะมีตังค์นะแต่ไงก็พามันไปก็เลยบอกว่าเช้าๆนะพ่อพาไปบริษัทซึ่งเขาเชิญพ่อมาบรรยายหน่อยได้ไหมแล้วลูกๆก็นั่งเล่นก่อนเพราะยังไม่เปิดที่เที่ยวแล้วเดี๋ยวสายๆไปเขาคงให้ตังค์บ้างนะแล้วผมก็ติดต่อคนไข้ผมที่เป็นคนญี่ปุ่นทั้งหลายว่าเดี๋ยวขอแวะเยี่ยมหน่อยโน่นะครับแล้วผมก็แวะเยี่ยมมันก็นั่งคุยอยู่ปล่อยไอ้ลูกสาวอยู่ห้องข้างล่างนะครับ มันก็ลงห้องข้างล่างบริษัทพวกนี้มันก็ทำทำธุรกิจไอ้แบบที่ผมอยากให้ลูกสาวผมมาเรียนนะเข้าใจไหมครับพอนึกออกไหมครับอ่า มันก็ต้องเห็นทุกวันนะครับไปเห็นอยู่เจ็ดวันนะครับนะแล้วพ่อไปพูดอะไรเดินขึ้นไปเดินเล่นสักชั่วโมงก็เดินกลับมาก็จูงมันไป นะสรุปว่า ครบเจ็ดวันกลับมาเมืองไทยไม่บอกแม่แม่แม่คะเรียนแบบที่พ่อบอกนะแต่อย่าไปบอกพ่อนะเขินโถทุเรศ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็นินทามลับหลังบ้าง เพราะยังไงตอนนี้มันก็เรียนตามใจเราแล้ว อ่าฉะนั้นนี่คือหลักการว่า ถ้าจะไม่เครียดเนี่ยนะเวลามาอย่าได้ประทะครับ จากไปอย่าได้ติดตามครับไอ้ทุกวันนี้ที่เครียดเหลือเกินเนี่ยคนก็ถลาไปจะชนอยู่แล้วก็ขอชนด้วย แต่ถ้าหลบสักนิดนึงเขาก็ไปเองผมเคยถามลูกน้องผมว่าถ้าคุณขับรถเก๋งอยู่บนเลนของคุณเนี่ย แล้วอยู่ดีๆมีรถบรรทุกมันหลุดเข้าไปในเลนคุณคุณจะหลบไหมครับ หลบไหมครับไม่หลบคุณถูกนะครับ ถูกชนครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณหลบใช่ไหมเอาใหม่คุณขับรถบรรทุกมาบนทางคุณเนี่ยอีรถเก๋งเบ้มาทางคุณคุณจะหลบไหมครับ ไม่หลบไม่หลบเขาตาย คุณไม่ติดคุกแต่คุณก็ขึ้นขึ้นศาล แต่เขาตายนะ เออ ถ้าเกิดคุณมองอยู่สักนิดว่าถ้าเกิดคุณหลบซะแล้วสองกรณีคุณนึกออกไหมถ้าไอ้คนที่ชอบถลาเข้ามาในเลนเนี่ยในที่สุดมันต้องไปชนใครสักคนถูกไหมครับทำไมเราต้องสร้างเวรสร้างกรรมกับมันด้วยนะครับ นี่แหละครับมนุษย์ท่านจำไว้นะฮะ ศิลปะที่ดีที่สุดคือศิลปะการหลบหลีกครับไม่ใช่ประทะ ถึงแม้เราจะถูกเราจะใหญ่แต่ปะทะไปก็ไม่ได้อะไรคนที่ไม่เครียดนี่คือคนที่ไม่เคยประทะใครเลยเพราะเขาปล่อยคนที่จะปะทะกับเขาไปปะทะคนข้างหลังเขาเสมอครับท่านว่าใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ท่านขับรถบรรทุกมาก็ต้องมีรถบรรทุกตามหลังท่านมาอีกคันนึงใช่ไหมครับ มันถลามาท่านหลบไปที่มันก็ไปชนคันหลังท่านใช่ไหมครับ ท่านก็สะใจมันก็ตายเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ท่านไม่ต้องขึ้นศาลใช่ไหมครับ เออนี่ผมเอาให้เอาให้แบบชาวบ้านไปเลย เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับวิธีไม่เครียดง่ายฝึกหลบซะบ้าง อะไรไม่เห็นก็อย่าไปเห็นซะบ้าง อะไรไม่ควรจะได้ยินก็อย่าไปได้ยินซะบ้าง อะไร พูดก็อย่าไปพูดซะบ้างเดี๋ยวนี้ก็พูดก่อนคิด แถมไอ้เรื่องได้ยินนี่จ้าบมากสมัยก่อนเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังว่า โทรศัพท์เนี่ยทำไมโทรศัพท์มือถือมันต้องวิวัฒนาการขนาดนี้ก็เพราะสมัยก่อนเนี่ยนะครับสมมุติว่าผู้ชายคนหนึ่งกำลังถ่ายอุจจาระอย่างเมามันในที่ทำงานนะ ภรรยาโทรมาตามอยู่ไหนจ้ะที่รักกำลังอยู่ในห้องน้ำจะกดชักโครกหน่อยดาริ่งอยากจะฟังว่าอยู่ในห้องน้ำจริงหรือเปล่า ก็กดโครกตกลงได้อยู่ในห้องน้ำสมัยก่อนไม่มีนะต่อไปก็ขับรถจะไปพบลูกค้าภรรยาด้วยความอยู่ไหนจ้ะตัวเองขับรถอยู่ไหนไขกระจกลงหน่อยฟังเสียงหน่อยสิมีรถอื่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นโทรศัพท์รุ่นต่อมาก็ถึงพัฒนาการให้มีเสียงทุกเสียงเลยใช่ไหมครับมึงอยากฟังเสียงไหนกูส่งให้เลย ใช่ไหมครับ ต่อมาก็ต้องติด จี พี เอส อยู่ไหนเนี่ย จะได้ได้ถูกเดี๋ยวนี้อากำลังทำอะไรอยู่จ้าพันศักดิ์ ดาลิงกำลังสอนอยู่อ้าวถ่ายรูปหน่อยฉายมาเลย เสียงมาให้เรียบร้อยว่าอยู่ตรงนี้แน่นะ ขอโทษครับเดี๋ยวนี้สร้างคลิปไว้ให้ก่อนก็ได้เหมือนกันครับนะเนี่ยมนุษย์ ชอบรู้เรื่องไม่ควรรู้ก็เสือกรู้ เรื่องเขาก็บอกไม่ให้รู้ยิ่งกูต้องเสือกให้ได้ แล้วก็เรื่อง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 ปัญหาชาวบ้านนี่เป็นงานของเราเนาะอ่ะเนี่ยนะครับเพราะทุกวันทุกวันนี้เดี๋ยวเราเครียดเรื่องชาวบ้านเท่านั้นท่านว่าจริงไหมครับแล้วเครียดเรื่องที่ชาวบ้านมันมาเสือกกับเราใช่ไหมครับนี่ผมพูดแบบชาวบ้านหน่อยนะเดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่อง นะถ้าเกิดเราไม่ concern ภาษาอังกฤษว่างั้น ภาษาไทยผมแปลยาก ก็คือถ้าเกิดเดี๋ยวบอกฉันไม่สนคือถ้าท่านจะเป็นผู้บริหารเนี่ยท่านต้องไม่สนใจ นกมีหูหนูมีปีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นท่านบริหารไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะถ้าท่านอยู่เป็นตรงนี้ปั๊บเนี่ยคนไม่ว่าอะไรท่านเพราะท่านบริหารปั๊บท่านจะต้องไม่มีทางทำให้สองฝ่าย เข้าใจกันจริงไหมครับ ท่านลองดูสิครับผมลองยกตัวท่านท่านจะเครียดไหมสมมติท่านมีกิจการอยู่กิจการหนึ่งกิจการท่านเกิดรุ่งเรืองขึ้นมา ถูกไหมครับสมมติว่ามีลูกน้องสามสิบห้าคนนะสามสิบห้าดีกว่านะ แล้วท่านจะพาไปเที่ยวปลายปี ท่านก็ให้เลือกระหว่างจะไปเที่ยวภูเขากับไปเที่ยวชายทะเล แล้วก็ให้ลูกน้องท่านทั้งสามสิบห้าคนโหวตผลการโหวตออกมาว่ายี่สิบคนจะไปภูเขา สิบห้าคนจะไปทะเลท่านจะทำไงครับ ตามเสียงข้างมากยี่สิบคนถูกต้องไหมครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิบห้าคนมันจะพอใจไหมครับ ไม่พอใจครับยังไงก็ไม่พอใจเป็นท่านท่านพอใจไหมครับ และท่านเป็นประชาธิปไตยหาพระแสงอะไรครับ นี่คือปัญหาของประชาธิปไตยปัจจุบันซึ่งคนไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะเป็นประชาธิปไตย นี่คือปัญหา และปัญหาที่ทำให้เกิดความเครียด เพราะทุกคนเวลาคิดเอาใครเป็นที่ตั้งครับ ตัวเองครับเพราะฉะนั้นไหนใครลองเสนอสิครับท่านกำลังจะจบหลักสูตรพรุ่งนี้แล้วเนี่ย ท่านจะทำยังไงให้ทั้งสองฝ่ายไปด้วยกันได้ นี่ครับเป็นโจทย์ซึ่งเครียดมากที่สุดเลยนะของเจ้าของกิจการนะซึ่งมีตังค์ด้วยนะ เพราะว่าขนาดจะให้รางวัลมันอาจจะแตกแยกก็ได้